สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่สายตรวจระวังภัยคืนวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ คืนนี้อยู่กับคุณเสกชัยศิริบุญและผมสุชาติมั่นรักคงครับ สวัสดีครับคุณเสกชัยครับ
สวัสดีครับคุณอุชาติสวัสดีครับท่านผู้ชม สิบเก้า สิงหาคม ต้นสัปดาห์วันจันทร์วันแรกของการทำงานนะครับ
ครับกลางสัปดาห์แล้วนะหลายคนก็ผิดหวังกันไป แต่ว่าหลายคนก็สมหวังกันไปนะฮะในช่วง
ครับ
สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ วันนี้มีข่าวสารคึกคักทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อาจจะเตือนภัยหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ ท่านนะครับที่ติดตามรายการสายตรวจระวังภัยนะครับ
ครับ
มีช่องทางหลายช่องทางนะครับที่จะสามารถติดต่อกับทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่น ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ฮะคุณเสกชัย
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ
ครับที่หมายเลข ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก สาม หก ถึง เจ็ด นะครับยี่สิบสี่
ครับ
ชั่วโมงนะครับ ในขณะเดียวกันทาง Facebook ก็สามารถติดตามรายการสายตรวจระวังภัยได้นะครับ ก็เข้าไปที่สายตรวจประชาชน ซึ่งเป็น
ครับ
เป็น Facebook ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมโพสต์คลิปโพสต์ภาพเรื่องความเดือดร้อนต่างๆร้องเรียนเข้ามายังรายการสายตรวจระวังภัยได้นะครับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าท่านจะไปเจอเหตุการณ์ใดๆนะ พื้นที่มืดซอยเปลี่ยวหรือว่าไปเจอภาพเหตุการณ์ที่ต้องระวังภัยต้องเตือนกันก็สามารถโทรโพสต์ข้อความคลิปดังกล่าวเข้ามาใน Facebook สายตรวจประชาชนได้เช่นกันครับ
ครับวันนี้มีข่าวที่น่าสนใจมากทีเดียวครับคุณเสกชัยนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นถูกมอมยานะครับตั้งแต่ถนนข้าวสาร
ครับ ครับ
ปรากฏว่าไปถูกทิ้งอยู่แถวแถวปทุมธานีอันนี้ต้องติดตามกันนะครับเริ่มต้นด้วยข่าวนี้ฮะเป็นข่าวคดีอาชญากรรมทีเดียวนะครับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวานนี้
ครับ
บอกว่ามีคดีฆาตกรรมนางสาวกันกนิษฐ์สุ นตรัตานะครับอายุ สี่สิบสอง ปีคนนี้เป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่แถวสะพานใหม่นะครับหลังจากที่ถูกคนร้าย นำไปเรียกฆ่าศพนะนำไปฆาตกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปทิ้งไว้นะฮะล่าสุด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพลตำรวจตรีกรเอก เพชรชัยเวชนะครับก็ส่งชุดสืบสวนลงไปในพื้นที่ฮะคุณเสกชัยนะครับซึ่งผู้การจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับบอกว่าหลังจากที่ทราบแล้วว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครก็ได้ประสานไปยังตำรวจในพื้นที่ก็ได้ข้อมูลพอสมควรเหมือนกันนะครับซึ่งจุดที่เกิดเหตุนี้นะฮะก็มีการ
ครับ
หาพยานหลักฐานแกะรอยตามเส้นทางจากบ้านของผู้เสียชีวิตนะครับเบื้องต้นคุณเสกชัยปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุ
ครับ
สี่สิบ ปีคนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยนะฮะว่าวันเกิดเหตุมารับผู้เสียชีวิตและคนคนนี้ก็เป็นลูกหนี้ของผู้เสียชีวิตด้วยอันนี้เป็นผู้ต้องสงสัยเท่านั้นนะฮะ
ครับ
ครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะเชิญตัวชายคนดังกล่าวที่มามาสอบสวนนะคุณอุชาติท่านผู้ชมครับ
ครับ
ซึ่งประเด็นในเบื้องต้นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานของการ การเสียชีวิตครั้งนี้ของนางสาวกันกนิษฐ์นะฮะก็หนึ่งในเรื่องจากหักหลังเรื่องผลประโยชน์ในบางส่วน
ครับ
หรือว่าเป็นการฆ่าล้างหนี้นะครับสองประเด็น
อันนี้สองประเด็นหลักๆนะสองประเด็นหลักนะครับที่ตำรวจจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งประเด็นเอาไว้
ครับ
แต่ว่าความคืบหน้าล่าสุดชายอายุ สี่สิบ ปี ที่พยานคนหนึ่งจำหน้าได้ว่าไปกับผู้เสียชีวิต อันนี้ต้องตำรวจคงจะเรียกมาสอบสวนสอบปากคำนะครับว่าเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมนางสาวผู้เสียชีวิตหรือไม่นะครับนี่เป็นคดีอุกฉกรรจ์แล้วก็สะเทือนขวัญกันพอสมควรเมื่อวานนี้แพรมีการแชร์ไปในโซเชียลเยอะทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ
อืม
แต่ในขณะที่จังหวัดระยองก็เกิดเหตุการณ์คนร้ายเข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในร้านขายกาแฟแห่งหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ขโมยทรัพย์สินไปเกือบหมดร้านนะครับ พอครั้งที่สองก็เข้ามาขโมยอีก แต่ว่าทางเจ้าของร้านก็มีการสับคัทเอาท์ไฟฟ้าเพื่อที่จะไม่ให้ไฟติดภายในร้านถ้าคนร้ายเข้ามา
ครับ อืม
ซึ่งพอหลังจากสักขัดซับเอาท์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คืนที่สองคนร้ายเข้ามาขโมยทรัพย์สินอีกแต่ว่า
อ้าวซ้ำอีก
ซ้ำอีก แต่ว่าในครั้งนี้คนร้ายไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไป
ครับ
แต่ว่าคนร้ายน่าจะโกรธแค้นนะคุณสุชาติไม่ได้ทรัพย์สินแล้วก็เปิดไฟไม่ได้
ครับ
จุดไฟเผาเลย
อ้าวมีอย่างนี้ด้วย
จุดไฟเผาจนร้านกาแฟดังกล่าวได้รับความเสียหายนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ
ครับ
เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.มาบตาพุธ จังหวัดระยองนะครับ รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้ที่ร้านกาแฟ Coffee Today ตั้งอยู่ถนนสุขุมวิท สามสิบเก้า นะครับ หลังจากเจ้าหน้าที่รับแจ้งก็ไปตรวจสอบนะครับ พบว่าควันกำลังไฟกำลังลุกไหม้ อยู่ที่ร้านกาแฟดังกล่าว แล้วก็ได้รับความเสียหายนะครับ เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ
ครับ
สามสิบ นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับ นอกจากนี้พบว่าร้านกาแฟดังกล่าวถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายเกือบทั้งร้านนะครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็มีการสอบสวนทางเจ้าของร้านคือนางสาวสาริตาพันนา ซึ่งก็ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ บอกว่าตั้งแต่คืนวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา ได้มีคนร้ายแอบปีนหลังคาเปิดฝ้าเพดานเข้ามาในร้าน แล้วก็มีการรื้อค้นขโมยทรัพย์สินภายในร้านเป็นหลายรายการ
ครับ
ซึ่งหลังจากนั้นก็เข้าไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ พออีกวันถัดมานะครับ ก็ได้มีการเปิดร้านกาแฟ พอช่วงเวลาปิดร้านนะครับ ก็ได้ปิดได้สับเบรกเกอร์คัทเอาท์ของไฟฟ้าลง ซึ่งไม่สามารถที่ทำให้เปิดไฟเปิดไฟภายในร้านได้ ซึ่งคาดว่าคนร้ายรายเดิมนี่แหละครับ น่าจะลักลอบเข้ามาขโมยทรัพย์สินในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา คือช่วงกลางดึกของวันที่ สิบเก้า เนี่ยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไป
ครับ
ทำให้คนร้ายรู้สึกว่า รู้สึกว่าไม่ได้ทรัพย์สินแล้ว แล้วก็ไม่สามารถที่จะเปิดไฟภายในร้านกาแฟได้จนอาจจะเกิดความโกรธแค้น
ครับ
แล้วก็จุดไฟเผาร้านขายกาแฟดังกล่าว จนได้รับความเสียหายนะครับ
ครับโอ้โหกลายเป็นโจรขี้โมโหไปเลยนะฮะแต่ว่าโชคดีนะครับที่เจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่า
อืมนี่ ครับ
ทำประกันเอาไว้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเจ้าของร้านไปเพราะไม่เช่นนั้นแล้วหลังจากที่ทรัพย์สินคืนแรก
ครับ
คนร้ายขโมยไปคืนสองโมโห
อืม
โอ้เป็นโจรขี้โมโหนะฮะที่จังหวัดระยองนี้ไม่น่าเชื่อนะครับเอาไปที่จังหวัดน่านกันบ้างนะฮะเรื่องของโจรบุกเดี่ยวเข้าไปจี้ชิงทองเกิดขึ้นอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครภาคกลางภาคตะวันออกเกิดขึ้นเยอะแล้วก็บ่อยทีเดียวนะครับโดยส่วนใหญ่ฮะท่านผู้ชมคนร้ายจะใช้อาวุธปืนนะครับเป็นหลักๆเลยนะฮะหลังจากนั้นก็มีการพลิกแพลงมาอาจจะเป็นพริกไทยบ้างพริกป่นบ้าง
ครับ
ล่าสุดเป็นน้ำกรดแต่ว่าที่จังหวัดน่านนี้มาแปลกครับท่านผู้ชมใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าไปช็อตเจ้าของร้าน
ครับ
ช็อตหน้าช็อตคอช็อตขาจนกระทั่ง เรียกว่าชาเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้นะต้องไปสอบถามกับคุณธวัชชัยนะครับสวัสดีครับคุณธวัชชัยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเหตุเกิดตั้งแต่วันไหนครับคุณธวัชชัยครับ
ครับ
อ๋ออ๋อเกิดตอนสิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีครับวันนี้ครับ
อ๋อเกิดวันนี้เลยนะฮะ
ของวันนี้นะครับ
ครับเกิดวันนี้แหละครับ
ครับ เหตุการณ์เป็นไงครับ
คนร้ายเขาเข้ามายังไงครับ
ไหนครับ
คนร้ายเขาเข้ามาจี้ทองในร้านยังไงครับ ในช่วงสิบเอ็ดโมง
อ๋อเขาช่วงช่วงนั้นผมพอดีผมผมกำลังออกไปทำธุระการที่ธนาคารแล้วก็
ครับ
ครับ
ปล่อยให้แฟนอยู่คนเดียว
ครับ
อ่าคนร้ายก็เข้ามาโดยที่ดูตามกล้องวงจรปิดนะฮะสุดท้ายก็ใส่หมวกหมวกโม่งเข้ามาแล้ว
ครับ
ครับ
ก็กางร่มกางร่มปิดเข้ามา
ครับ
อ๋อช่วงนั้นฝนตกเลยไหมฮะ
อ่าแล้วก็แล้วก็โดดโดดข้ามตู้นี้เข้าไปก็ขึ้นไปก็ เอาไอ้ที่ช็อตไฟฟ้าไปช็อตแฟนแล้วก็กดลงไปข้างล่างไม่ให้ลุกขึ้นนะฮะเอาไอ้ที่ช็อตไฟฟ้าช็อตเอา
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็แล้วก็ก็กวาดทองในตู้ไปนะฮะ
ทองจำนวนเท่าไหร่ครับที่คนร้ายกวาดกันไปได้ตอนเข้ามาชิงทรัพย์
อ๋อกลับไม่ได้แล้วตอนนี้ตรวจสอบจับได้ที่ถ้ามันตกเรี่ยราดแล้วที่เขาไปตอนนี้ที่เจ้าหน้าที่ตามจับได้ก็จะตามจับของคืนได้ก็สามสิบกว่าบาทแล้วครับผม
ครับ สามสิบกว่าบาท ตอนตอนในหลังจากคนร้ายเข้าไปจี้ชิงทองคือทางแฟนอยู่คนเดียวภายในร้าน
ครับ ครับถูกต้องฮะอยู่คนเดียวแฟนอยู่คนเดียวครับ
ถูกไหมครับ แล้วใช้เครื่องใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อต
ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าครับ
อืม เห็นว่าตอนที่คนร้ายกำลังหลบหนีมาคุณ ทางคุณธวัชชัยกลับมาพอดีเหรอครับ
ครับพอดีผมกลับมาเข้ามาพอดีผมกำลังกลับมาพอดีคนร้ายกำลังกำลังสวนออกไปพอดีฮะ
แล้วได้วิ่งตามคนร้ายไหมครับ
แล้ว ไม่ผมไม่ได้วิ่งตามเพราะว่าเป็นห่วงคนในร้านครับเห็นเงียบเลยฮะก็ว่าคือเขาวิ่งเข้ามาดูแฟนในร้านเพราะแฟนในร้านยังนอนอยู่ข้างล่างเพราะว่า
ครับ
ครับ
โดนโดนในไฟไฟฟ้าช็อต
อืม
แล้วผมก็โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับทองที่คนร้ายเอาไปนี่กะเอาเอาคืนได้ทั้งหมดเลยฮะ
ครับ
ครับ
ไปเจอที่ไหนครับ
ได้ได้คืนทั้งหมดเลยนะฮะ
ไหนครับ
ไปเจอทองที่ไหนครับ ที่คนร้ายนำไปทิ้งไว้ที่ไหนครับ
เอาไปทิ้งไว้ที่ใต้ธนาคารกรุงเทพจำกัดแล้วครับผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าทั้งเสื้อผ้าทั้งกระเป๋าทั้งหมวกไอ้โม่งแล้วก็ ทั้งถุงมือ
ครับ
รองเท้าอะไรพวกนั้นไปทิ้งไว้ใต้ที่ธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาหน้านะฮะแล้วก็
แล้วก็
เจ้าหน้าที่เข้าไปล้อมล้อมแล้วก็ตอนนี้บอดีไม่เจอตัวฮะเจอแต่เจอแต่กระเป๋ากับรองเท้า
ครับ
ครับ
แล้วก็ของที่เอาไปครับ
แล้วก็ทองก็เจอด้วยใช่ไหมคนร้ายทิ้งไว้ด้วยไม่ได้เอา
ครับ
เจอ
ไป
เจอทิ้งไว้ด้วยครับยังไม่ทันเคลื่อนย้ายไปไหนครับ
ครับ คุณธวัชชัยครับเห็นว่าร้านของคุณธวัชชัยก่อนหน้านี้ถูกชิงทรัพย์มาแล้วสองครั้งเลยครับเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงฮะ
อ่าปีปีสามแปดนะครับผม
อ๋อเมื่อปีเมื่อ
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับนานแล้วครับ
สามแปดเป็น
ครับ
โดนมาสองครั้งแล้วครับผม
ยังไงครับเหตุการณ์เหตุการณ์สามแปดเป็นยังไงครับ
เหตุการณ์สามแปดตอนนั้นผมก็โดนเขาเจาะด้านหลังบ้านเข้ามาแล้วก็ เอาน้ำมันมาราดจุดไฟเผาครับผมแล้วก็ครั้งที่สองก็เอาปืนอากาศเข้ามาจี้ฮะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ตอนนั้นพอดีผมอยู่ด้วย
ครับ
ครับก็เดี๋ยวนี้จังหวะเขามาทำผมไม่อยู่
อืม
ครับ เห็นว่าตอนเอาปืนอากามาจี้คุณธวัชชัยเข้าไปแย่งอาวุธปืนเขาเหรอครับหรือว่า
ครับ พอดีเขามาจี้ที่ท้องเลยฮะเขาจี้จิ้มมาที่ตัวแล้วเราก็เลยช่วงนั้นก็เราเลยก็เลย จับปืนสะบัดออกไปแล้วก็เลยสปืนคนร้ายหลุดมือ
ครับ
เลยวิ่งหนีไปฮะ
อ๋อ ตอนนั้นคนร้ายเข้ามากี่คนครับ
ครับ ครับมาตอนนั้นมาสองคนนะฮะตอนนั้นนะฮะ
อ๋อมา เอ้ยนึกนึกยังไงคุณธวัชชัยถึงกล้าสู้กับคนร้ายด้วยอาวุธสงครามขนาดนั้น
ปืนตอนนั้นมันจนตัวแล้วครับมันมาจี้ถึงติดตัวแล้วครับ
ครับ
มันตอนนั้นถ้าว่าถ้าเราไม่หันกระบอกปืนออกไปนี่เขาอาจจะยิงเราได้อย่างเงี้ยฮะผมก็จับปลายปืนได้ครับสะบัดแรงๆแล้วเขาก็หลุดมือเลยฮะ
อืม
อ้าวแล้วอีกคนหนึ่งล่ะฮะ
ครับ
อ่าแล้วอีกคนนึงอีกคนนึงขึ้นกวาดทองฮะแล้วก็วิ่งไปอีกคนนึงอีกคนนึงไม่อ่าอีกคนนึงจี้อีกคนนึงกวาดทองฮะ
อ๋อ
ครั้งแรกครั้งแรกทองโดนขโมยไปกี่บาทครับไม่โดน
ไม่โดนครั้งแรกไม่โดนแล้วครับครั้งแรกไม่โดนนะครั้งที่สองโดนไปยี่สิบกว่าบาทนะ
ครั้ง ยี่สิบกว่าบาทครั้งที่สองครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
ครับ
ครับผม
เอาแล้วต่อไปนี้จะทำยังไงครับ
อ๋อ
คุณธวัชชัย
ครับก็
อ่า
ยังเปิดปกติ
<laughs> ก็ต้องหาทางป้องกันตัวให้มากดีกว่านี้ฮะผม
เหรอเห็น
ก็คือยังเปิดยังทำธุรกิจค้าทองตามปกติต่อไป
ครับผม
แล้วจะมีวิธีการป้องกันยังไงบ้างเพื่อที่จะไม่ให้คนร้ายเข้ามาชิงทรัพย์อีกเราจะป้องกันยังไงครับไม่ว่าจะเป็นการ
อ๋อป้องกันหนึ่งก็ต้องคาดว่าจะน่าต้องติดกระจกแบบมีสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็เรียกบุคคลที่เข้ามาซื้อฮะ
ครับ
อื
ถ้าถ้าเราต้องเขาเขาก่อนจะเข้าร้านเราต้องให้เรากดกดสวิตช์เข้ามาให้ได้ก็ก่อนอย่างเงี้ยฮะแล้วข้าง
ม
ครับ
อืม
ในก็ต้องน่าจะใส่กรงด้วย
อืม
ครับ คือปัจจุบันนี้เหมือนกับว่าร้านของคุณธวัชชัย
ครับ แล้วสองวันนี้ร้านผมไม่ได้ใส่อะฮะผมผมไม่ได้ใส่กรงมีประตูเปิดเปิดปิดเป็น
อ๋อไม่มีแล้ว
บานเปิดปิดเฉยๆครับ
ปก